ค่ะวันนี้เราก็มาต่อเรื่องค่าลดหย่อนภ.ง.ด.94สำหรับปีภาษี2564กันต่อนะคะวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มการออมและการลงทุนนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ค่าลดหย่อนสำหรับตัวภ.ง.ด.94เนี่ยก็คือจะใช้ได้เฉพาะที่จ่ายไป ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะคะ กลุ่มการออมและการลงทุนเนี่ยก็จะมีตัว RMF นะคะ SSF ในปีภาษี2564เนี่ยก็คือจะเหลือแค่ SSF ปกตินะคะส่วน SSF พิเศษ ก็คือ มาตรการนั้นก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะแล้วก็มีประกันบำนาญ ประกันบำนาญเนี่ยก็คือจะต้องใช้ ประกอบกับประกันปกตินะคะแต่ว่าตัวประกัน ชีวิตแบบบำนาญเนี่ย มาอยู่ในกลุ่มการออมและการลงทุน แล้วก็กองทุนการออมแห่งชาติ สุดท้ายนะคะกลุ่มการออมและการลงทุนก็คือประกันสังคมนะคะ RMF SSF ประกันบำนาญ กองทุนการออมแห่งชาติ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวพูดอีกตัวหนึ่งนะคะ Provident Fund แต่ Provident Fund เนี่ยก็คือจะใช้ในตัวภ.ง.ด.94ไม่ได้นะคะ พวกกลุ่มนี้นะคะ รวมกันแล้วก็คือจะใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัว IMF เนี่ยสำหรับตัวภ.ง.ด.94เนี่ยก็คือใช้ได้ 30% ไม่เกิน 500,000 นะคะตัวนี้เป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นนะคะในการออกกฎหมาย ก็คือ เฉพาะที่จ่ายไปในเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะคะ จ่ายเท่าไหร่ก็คือดูเอาเงินได้เป็นฐานแล้วก็ 30% ไม่เกิน 500,000 นะคะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะต้องดูวงใหญ่ด้วยนะคะ ทุกตัวที่เป็นกลุ่มการลงทุนและการออมนะคะแล้วก็ตัวต่อมา SSF นะคะ ก็คือ 30% ไม่เกิน 200,000 เฉพาะที่จ่ายไปในเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ประกันบำนาญ 15% ไม่เกิน 200,000 เฉพาะเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนกองทุนการออมแห่งชาติก็คือ ไม่เกิน 13,200 แต่ก็เฉพาะช่วง 6 เดือนแรกนะคะแล้วก็ตัวประกันสังคมเฉพาะคนที่ เป็นประกันสังคมที่เขาไม่ได้อยู่ในระบบเงินเดือนนะคะเขาก็จะมีการนำเงินเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะตัวนี้ก็เอามาลดหย่อนได้ ในช่วง 6 เดือนแรกเช่นเดียวกันนะคะเฉพาะที่ได้จ่ายไปในช่วง 6 เดือนแรกนะคะ ค่ะก็สำหรับกลุ่มการออมการลงทุน ก็จะมีอยู่แค่ 5 รายการนะคะสำหรับภ.ง.ด.94นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพวกค่าลดหย่อนพวกนี้นะคะมันจะต้องมีหลักฐานประกอบการลดหย่อนด้วย ดังนั้น ถ้าผู้เสียภาษีเนี่ย จะไม่ใช้ ในตอนครึ่งปีก็ได้นะคะเอาไปใช้ทีเดียวในตอนยื่นแบบภ.ง.ด.90เลยก็ไม่ผิดอะไรนะคะเพราะอย่างไรก็ตามตัว ภาษีที่ ชำระไว้ตามแบบภ.ง.ด.94เนี่ย ก็คือสามารถที่นำไปเครดิตออกได้นะคะในตอนยื่นแบบสิ้นปีนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อๆไป ทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy byPK